สวัสดีครับฟางทอต่อแรกนะครับวันนี้หลังจากที่เพิ่นปั้นมาให้ก็ได้ เพื่อบ่เสียเวลานะครับมันสิบ่ทันมือทันเว้นนะเพิ่น ฟางทอก่อน อื่นสิได้ลง เฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็สิได้ลงพื้นลงผัก สาเวลาหลายมือแล้วครับ โอ้ ปั้นแล้วก็ดีไว้เนาะพี่น้อง กินข้าวบ่ อืมดีมันเขาอีกอ่ะ อื่นจะได้เฮ็ดนำไหม ตาบ่ได้ บ่ได้เก็บกัน อื่นจะได้เฮ็ดนำไหม ตาบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยสมัยกูมัน เราย่างไปสว่านมันเนี่ย สว่านกับกองน็อตเลย เราจะโตนมาเด้อสว่านไม่ต้องเอาลังมาหรอก อืมน็อตถือกล้องมาเลย มาอยู่เดี๋ยวค่อยมา กาวใส่ที่หลัง ซื้อกาวให้ดอก เขียนในลือ ยังไม่แน่นอน เดี๋ยวมันคงนอนแน่ ไปผิดทางเขาเอาน็อตขึ้นหมด เอาน็อตขึ้นที่ตัวบุ่น เว้ย เนี่ยดูตัวอย่างเขาที่เธอ โอ้ตัวนั้นก็ยิ่งเออแมนขอตัวขอโทษขอโทษโทษบ่เห็นขอโทษครับ ลืมเบิก ผมกำลังใส่ใจตัวนั้น กำลังอินกับตัวนั้นอยู่ ถึงละ นี่กันละ โอ้ยคำหน่อยละพี่น้องเอ้ย ใส่เท่าไรเก่าเนาะครับเนาะ นี่ก็จะปล่อยเวลาทิมไปสิ จะได้เขาก็ตัดสินใจเฮ็ดละ ลุยเต็มที่ โอ้ยมองกัน คือบินแล้วว่าว่าสันปะ ก็เป็นยังเนาะ เดี๋ยวเวลาเขาใส่ทอสั่นเขาไปก็ใส่ทอหน่อยเขาค่อยยกขึ้น ขึ้นเดา
อันนี้ก็ทันได้ยิน
ยิงแม่นๆหน่อยไหม ไม่กดแห้ง ไอ้กาไว้น็อตเข่าก่อนค่อยกด นิ่งๆไว้ก่อนเออ ไปเลยบัดนี้ปืดนั่นแหละ โอ้เก็บย้อนตัวนี้ไหม ตึบ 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 ตัดครึ่ง ซุปกันนะครับซุปหัวสปริงเกอร์รุด จับไว้เถอะจับไงไว้ จับไว้เด้อ เออ อ่า เนี่ยถ้าเขาว่าตัดเครื่องมันสปริงเกอร์ตัวนึงที่อยู่นี่มา ถอดนะโอเคตามนี้นะครับ แจ้งตัวบ่สุภาพ เสียผ้าบ่ดีบ่สะอาดกัน เบิ่งดูบ่ดีขาดขาดวิ่งวิ่งไปจะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ จังซี่นะครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนาโอเคครับ
หักละ เออเออเออ
อือเฮ็ดได้บ่ท่อหักมันเฮ็ดได้คือมันหัก
เลื่อยมันก็เลยหัก
โอ้ตายแล้ว
เลื่อยเลย
ขาดแล้วท่อข่อยเฮ็ดได้ล่ะ <laughs>
เอาขึ้นไปซะสั่น
นั่น ท่อหักอีกล่ะ
เฮ็ดได้ล่ะ
เอา
สิ้นเปลืองทรัพยากรเด้อ
อืมถ้าบ่หักสิเรียกเฮ็ดหยังอีแม่ อ๋อมื้อนี้ค่ำแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาก่อนเด้อครับเด้อมื้อนี้เด้อมื้ออื่นเช้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับบ้านหาอาบน้ำ หาตาพักผ่อน ความแห้งว่าจะสู้ต่อไปมื้อหน้านะครับเนาะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะ สู้ไปด้วยกันครับสวัสดีครับ